นอกจากปรับโหมดต่อสู้ให้เหมาะสมแล้ว เราก็กำลังจะปรับปรุงคุณภาพชีวิตในเกมอีกหลายเรื่อง เช่น เราได้ขยายระบบสื่อสารในเกมให้ครอบคลุมมากขึ้น ทำให้ตอนนี้ผู้เล่นสามารถลากปุ่มสื่อสารไปรอบๆตัว และปุ่มโต้ตอบบนจอเพื่อส่งข้อความด่วนไปหาเพื่อนร่วมทีมได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ อีกเรื่องก็คือจะแสดงการกระทำต่างๆของเพื่อนร่วมทีม เช่น ช่วยซื้อ ให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้น และการแนะนำเพื่อนหลังแมตช์ก็ถูกปรับเพื่อให้แนะนำผู้เล่นที่เข้าขากับเราด้วย เรารู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงที่เตรียมไว้ในการต่อสู้อาจเป็นเรื่องวุ่นวาย <sighs> ไม่ว่าจะเป็นการต้องแยกออกไปของหน้าผู้เล่นและหน้าสัตว์เลี้ยง หรือการเลือกและแทนที่ทักษะต่างๆ ไหนจะยังมีหน้าอุปกรณ์ออกรบที่อยู่แยกกันอีกต่างหาก ขั้นตอนที่เราทำเพื่อแก้ปัญหาคือระบบอุปกรณ์เสริมที่ครอบคลุมไว้ในที่เดียว โดย patch นี้ผู้เล่นจะมีหน้า preset สองหน้า ซึ่งใช้แก้ไขและบันทึกทักษะกับอุปกรณ์เสริมที่จะใช้ได้ และถ้าคุณไม่รู้ว่าจะใช้อะไร ก็ไปดูหน้าแนะนำว่าคนโหดๆเขาใช้อะไรกันได้ตลอด เรื่องถัดไปก็คือฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่ม skill กองกลางเป็นสองเท่า โดยเมื่อถึงเลเวล หก คู่หูสุดเฉียบก็จะปลดล็อกอภิสิทธิ์ในการแชร์ทักษะถาวรของตัวละครร่วมกันได้ ถึงเวลาหาเพื่อนมาประหยัดเงินกันแล้วไงล่ะ